สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาส่องคอมเมนต์ชาวอาเซียนหลังเห็นไทยเวียดนามและเมียนมากับการจราจรกลับมาเหมือนเดิมหลังติดเชื้อน้อยลง หากคุณกำลังมองหาตัวช่วยบอกลาบุหรี่ทดแทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำสิ่งนี้ให้คนสำคัญของคุณคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม กินไม่ติดเสื้อใช้ในห้องปิดได้แน่นอน ก็เมื่อหลายวันที่ผ่านมานี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อของเรานะครับก็มีแต่จำนวนหน่วยทั้งนั้นเลยและก็ไม่มีผู้ติดเชื้อมา สองถึงสาม วันแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวไทยมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราร่วมด้วยช่วยกันมาเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนเพื่อลดยอดผู้ติดเชื้อนะครับผมก็ต้องชื่นชมคนไทยจริงๆนะครับที่ตระหนักถึงภัยร้ายจากเชื้อโรคนะครับและรับมือกับมันอย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย ก็หวังว่าอย่าเพิ่งลดการ์ดของตัวเองลงนะครับ ยังไม่แน่นอนนะครับว่ามันจะหายไปเร็วๆนี้นะครับก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือให้บ่อยครั้งนะครับผมแล้วก็ยืนห่างกันด้วยนะครับส่วนใครที่มีปัญหาต้องการเอาของจากตู้ช่วยเหลือนะครับก็หยิบไปแต่พอดีอย่าละโมบโลภมากคิดถึงคนอื่นด้วยนะครับผมเชื่อว่าเนี่ย คนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยเขาคิดถึงคนอื่นนะแต่ไอ้พวกที่มาเอาไปเยอะๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันมีกินอยู่แล้วแต่โลภมากนั่นเองนะครับก็หวังว่าเวรกรรมจะตามสนองนะครับผม ส่วนในประเทศเวียดนามและเมียนมาในตอนนี้นะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวียดนามเนี่ยก็มีอ่ะก็ไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้วนะครับถือว่าเวียดนามเนี่ยรับมือได้ดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับรัฐบาลของเขาก็ใส่ใจจริงๆเกิดเรื่องปั๊บรีบปิดประเทศไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นนะครับก็โอ้ดีจริงๆแต่ตอนนี้นะครับก็กลับมาเปิดเมืองแล้วนะครับรถก็เยอะอีกแล้วนะครับก็เตรียมสวัสดี พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลยนะครับผมในเร็วๆนี้นะครับก็เตรียมรับมือได้เลยนะ ไม่มีมาตรการอะไรรับเลยโอ้ยเข้าไปดูได้ตามที่คลิปผมได้ไปสอดส่องนะครับรถเยอะมากนะครับเอาละครับเราก็ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูนะครับว่าคิดยังไงกับสามประเทศนี้ที่มีผู้ติดเชื้อน้อยลงแล้วก็เริ่มเปื้อนเมืองอีกครั้ง ลองไปฟังกันดูเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คุณต้องล้อเล่นฉันแน่นอนผู้คนเยอะแยะกำลังใกล้กันมันเสี่ยงในการติดเชื้อเพิ่มจำนวนมากและมันเป็นแบบนั้นทั้งวันเลยเหรอ comment ต์ต่อมานะครับต่อจากนี้ไปพวกเราต้องช่วยกันดูแลโลกของเราให้ดีที่สุดเราทุกคน comment ต์ต่อมานะครับเวียดนามดีที่สุดได้รับความนับถือจากอินโดนีเซีย comment ต์ต่อมานะครับ โคโรนาพูดพบกันใหม่อีกครั้งในปลายเดือนมิถุนายนไว้เจอกัน ไม่เป็นไรครับไม่อยากเจอนะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ <laughs> comment ต์ต่อมาครับผม มันดีสำหรับคนที่ต้องการเงินไว้ซื้ออาหาร แปลกใจอะไรกัน comment ต์ต่อมานะครับ ฉันคิดว่าอินเดียกับเวียดนามเป็นประเทศที่มีรถจักรยานยนต์มากที่สุดในโลก comment ต์ถัดไป มันเร็วเกินไป เราจะสูญเสียท้องฟ้าสีฟ้าใสอีกครั้ง เพราะควันพิษจากรถยนต์และจักรยานยนต์ comment ต์ต่อมา มลภาวะทางอากาศกำลังกลับคืนมา เราต้องยินดีหรือไม่ อันนี้ก็อยากถามเพื่อนๆนะ คิดเห็นยังไงกับ comment ต์นี้นะครับ comment ต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม comment ต์ต่อไปนะครับ ประเทศเหล่านี้ควรมีกฎหมายเกี่ยวกับการจำกัดการใช้ยานพาหนะ comment ต์ต่อมานะครับ ทรัมป์ปล่อยข่าวปลอม พวกเขาทั้งหมดตายแล้ว เป็นเพียงหุ่นยนต์ที่ควบคุมโดยรัฐบาลจีน อันนี้น่าจะเป็น comment ต์ที่เกลียดทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ comment ต์ต่อไปนะครับผม คุณรู้หรือไม่ว่าอินโดนีเซียที่มีการล็อกดาวน์ในขณะนี้ แต่การจราจรก็ยังติดหนักทุกวันแบบประเทศเวียดนาม comment ต์ต่อไปนะครับผม ฉันเป็นคนไทย ในตอนนี้เรามีสองทางเลือก ตายเพราะสาเหตุโควิด สิบเก้า หรือตายเพราะสาเหตุไม่มีเงิน ผมบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยไม่มีอดตายหรอกนะครับ มีแต่ชิงฆ่าตัวตายก่อนนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แถวบ้านผมนี่ สองสาม รายแล้วนะครับผม แค่มันไม่ได้ออกข่าวเฉยๆนะครับ ยอดผู้ตายจากการฆ่าตัวตายเนี่ยสูงกว่าโควิดแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ comment ต์ต่อมานะครับผม ฉันคิดถึงเดือนเมษายนที่เงียบสงบ ตอนนี้เรากำลังมาแล้ว มลพิษทางน้ำ อากาศสกปรก ทุกอย่างดังขึ้น เต็มไปด้วยฝุ่นทุกที่ อะ comment ต์ต่อไป อากาศปลอดโปร่งสามเดือนที่ผ่านมาจะหายไปในเวียดนาม เราจะมีชีวิตที่กลับมาสู่สภาวะปกติที่นี่ อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ใช่ชีวิตที่ปกติสักเท่าไหร่หรอก comment ต์ต่อไปนะครับผม อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ยังคงไม่ได้เปิดประเทศอีกนาน comment ต์ต่อไป แต่ก็ยังไม่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศ comment ต์ต่อมานะครับผม ความโหดร้ายของมนุษย์กำลังกลับมาโดยการกระทำที่ทำร้ายธรรมชาติอีกครั้ง มลพิษมากมาย comment ต์ต่อไปนะครับผม หลายประเทศที่พัฒนาแล้วไม่สามารถแยกแยะความจริงที่ว่าประเทศโลกที่สามอย่างเวียดนามสามารถต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่มีผู้เสียชีวิต นี่คือประเทศที่มีพรมแดนยาวติดกับจีน อันนี้ก็ยอมรับว่าคุณรับมือได้ดีนะครับแต่อย่าลืมประเทศพวกเราเมืองร้อนนะครับอย่าไปเทียบกับเมืองหนาวเลยนะครับเขากระจายเร็ว comment ต์ต่อไปนะครับเป็น comment ต์ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดเลยนะครับแต่ก็ลองไปฟังกันดูนะครับผม คนไทยและเวียดนามเนี่ยพวกเขาดูคล้ายกันมากฉันไม่สามารถแยกพวกเขาด้วยการมองแล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้ comment ต์นะครับ ฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณแต่ถ้าเราพูดคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์คนไทยและชาวเวียดนามเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่หยิบยกสำเนียงจากจีนลองหาข้อมูลดูคุณจะเข้าใจแล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้ comment ต์อีกคนนะครับ ยีนนั้นแทบจะเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักเพราะยีนของเรานั้นผสมกับยีนจีน เมื่อมองที่ใบหน้าของคนไทยและชาวลาวเนี่ยฉันรู้ว่าชาวเวียดนามก็ไม่ต่างกันมาก ฉันได้พบคนลาวและไทย หลายครั้งในร้านอาหารที่ฉันทำงานและคล้ายกับพวกเรามากและก็มีชาวกัมพูชานะครับก็มาตอบใต้ comment ต์นะครับเรียกได้ว่าเปิดวอร์นะครับลองไปฟังดูครับ ฉันว่าคนเวียดนามเนี่ยไม่เหมือนคนไทยฉันว่าคนเวียดนามเหมือนคนจีน มีเพียงเขมรเท่านั้นที่เหมือนคนไทย ผู้เวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของจีนมาหลายพันปีและคุณคิดว่าผู้ชายจีนเนี่ยไม่ได้ไปที่นั่นเหรอและเข้านอนกับผู้หญิงเวียดนามเหรอ ฉันคิดว่ามันตลกเมื่อเวียดนามคิดว่าตัวเองเป็นผู้สร้างอารยธรรมลองดูดวงตาของตัวเองสิเล็กเหมือนจีนเลย และหลังจากนั้นนะครับชาวเวียดนามก็ถล่มยับครับ <laughs> comment ต์ต่อไปนะครับผม ในประเทศของฉันอินโดนีเซีย แม้ว่ายังมีการปิดเมืองบางส่วนแต่การจราจรก็เลวร้ายยิ่งกว่าวันปกติของพวกคุณ comment ต์ต่อมาครับหยุดฆ่าโรคของฉันได้แล้วช่วยการลดมลพิษ comment ต์ต่อไปการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และการเสียชีวิตในทุกประเทศในเอเชียนั้นต่ำกว่าการติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาแม้แต่ประเทศในเอเชียที่ยากจนก็ยังทำได้ดี นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าการบริหารทำนั้นไร้ความสามารถ comment ต์ถัดมานะครับผม คุณเชื่อไหมว่าไม่มีใครเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในเวียดนาม แล้วก็มีคนหนึ่งมาตอบใต้ comment ต์นะครับซึ่งอ้างตัวเองว่าไม่ใช่ชาวเวียดนามนะครับไปลองฟังกันดูเลยนะครับ ฉันเชื่อว่าเนื่องจากชาวเวียดนามส่วนใหญ่เป็นคนฉลาดที่ใส่ใจผู้อื่นสวมหน้ากากและฟังสิ่งที่รัฐบาลพูด วงเล็บฉันไม่ได้มาจากเวียดนาม ในเวลาเดียวกันหลายคนที่เสียชีวิตในตะวันตกเนี่ยพอมีปัญญาอ่อนมากเกินไปที่คิดแต่เรื่องตัวเองและประท้วงต่อต้านการล็อกดาวน์พอผมลองฟังดูแล้วนะครับไม่ใช่ชาว vietnam แน่นอนนะครับ แค่เป็นชาวเวียดกงครับ <laughs> แล้วก็มาถึง comment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็ไปลองฟังกันดูเลยนะครับ หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมฉันเหนื่อยกับการล็อกดาวน์แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับดูเดือดยังไงกันบ้างโอ้โห ก็แล้วแต่มุมมองของคนคนนั้นเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับ มุมมองของเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับก็ comment ต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมคิดเห็นยังไง comment ต์กันได้เลยผมคิดว่าหลายคนก็มองหลายมุมเนาะเรื่องแบบนี้มันแบบ ไปในทางเดียวกันก็ยากเหมือนกันนะครับโอเคครับก็จบไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนั้นนะครับก็ comment ต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ